เพราะว่าแต่ละเพลงนั้นที่คัดมา เชื่อว่าต้องใช้พื้นที่เต้นอย่างมาก แล้วก็อาจจะมีเลือดตกยางออก
สำบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็
กันบ้าง อีกกี่นาทีเนี่ยตอนนี้ อีกสองนาที
พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทฝั่งลาวคือเก่านะครับผมมื้อนี้ก็บ่าวภูไทฝั่งลาวจะ มาถ่าย สยามสแควร์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับผมวัยรุ่นสยามนะฮะ พี่น้องเบิ่งครับผมตอนนี้เขาจะเต้นกันนะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ ในยามค่ำคืนพี่น้องนะ นี่ฮะพี่น้องโอ้โหมีแต่
โอเค
วัยรุ่นทางนั้นเลยนะพี่น้องเนาะ
ใครมีเพื่อนอยู่สยามดิสนะใครมีเพื่อนอยู่สยามดิส
เต้นสยามนะฮะ
ตามมาเลยนะตอนนี้เพราะว่าอีกสองนาทีจะเริ่มแล้ว ฮะ
เยอะมากๆเลยพี่น้อง
รอหน่อยรอหน่อย จะได้แบบว่ามีเพื่อนเต้นกันไง จะได้มีเพื่อนจะได้จะได้มีเพื่อนเต้น ใครมีเพื่อนอยู่สยามดิสตามมาด้วยนะครับ เราจะเริ่มกันแล้วอีกสองนาที วอร์มกันหน่อยไหมอีกสองนาทีวอร์มกันหน่อยไหม วอร์มกันหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวเส้นมันจะยืด โอเค
พี่น้อง
อ่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่ข้างในนะฮะ
พี่มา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  อีกหนึ่งนาที
โอ้ พี่น้อง
เรามีที่ส้มด้วยนะครับผมอ่าเรามีที่ส้มด้วยนะครับวันนี้เราอยู่
เบิ่งบรรยากาศครับ
ในวันที่ยี่สิบห้าสยามวาเลนไทน์
โอ้โห
ไหนทุกคนขอ
น้อง นี่คือถนนคนเดินนะครับผม
โอเคเดี๋ยวจะสอนทุกคนเต้นเพลง Rocket นะคะถ้าเต้นง่ายมากๆถ้าใครที่แบบว่าเคยเต้นบ่อยแล้วก็ เออสอนข้างๆด้วยก็ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวจะสอนทุกคนเต้น
นี่ฮะ
Rocket นะคะเดี๋ยวคนดูนะคะ อย่างแรกทำท่านี้ก่อนนะคะทุกคน
อ๋อพี่น้องดู
ทุกคนทำท่านี้ไหมคะ โอเคเป็นอย่างนี้เก็บเธอเอาไว้เอาไว้ที่หัวใจเราเก็บเธอเอาไว้
อลังการสุดๆพี่
ข้างใน ล็อกเก็ตโอเคทุกคนเก่งมากเดี๋ยวขออีกหนึ่งทีหนึ่งสองสามเก็บเธอเอาไว้ข้างในล็อกเก็ตเอ้ยเก่งมากท่าต่อไปเอ่อเพียงแค่ซ่อนเอาไว้ Save in my heart อ่ะหนึ่งสองสามเพียงแค่ซ่อนเอาไว้ Save in my heart ท่อนต่อไปคงจะไม่เป็นไรแค่คิดถึงเธอต่อไปไม่หวังให้เธอมาสนใจ อ่ะในท่านี้ลองดูนะคะ เริ่มตั้งแต่ท่อนไหนนะอะไรนะ อ๋อคงจะไม่เป็นไรนะคะหนึ่งสองสามคงจะไม่เป็นไรแค่คิดถึงเธอต่อไปไม่หวังให้เธอมาสนใจโอ้คนเก่งมากนะคะเดี๋ยวเรามาลองซ้อมกันอีกหนึ่งที่หนึ่งสองสามเก็บเธอเอาไว้ข้างใน
นี่ครับพี่น้องจะมีวงดนตรีนะพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับผมวงดนตรีนะครับตอนนี้ก็เก็บแล้วพี่น้อง บ่าวผู้ไทยมาบ่ทันพี่น้องเอ๋ยนี่ครับผมน่าจะแสดงนะตั้งแต่วัน หัววันแล้วนะพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ วัยรุ่นสยามนะครับผมพี่น้องนะ เพื่อเงาพี่น้องยามกลางคืนใน เมืองไทยนะครับผมในกรุงเทพแบงคอกพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ นี่ครับคือถนนคนเดินนะครับผมพี่น้อง เนี่ย เบิ่งครับบรรยากาศ เอาได้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ
ของรางวัลของเราก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ได้ยินเสียงของดิฉันแล้วแวะเข้ามาร่วมเล่นเกมกันก่อนได้นะคะ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ น่าจะมีรางวัลอะไรสักอย่างนี่นะครับพี่น้องนะ โอ้ นี่ฮะลูกโป่ง ใหญ่มากเลยพี่น้องอะ เนี่ย
อืม
ใหญ่จริงๆพี่น้อง
ไม่อยู่แล้ว
เนี่ย คือแบบว่าถนนตรงนี้คือเวลาเย็นๆจะมีงานตลอดนะพี่น้องนะ จะมีงานตลอดนะพี่น้องนะ คือแบบว่าปิดถนนเลยนะครับผมจะสร้างกิจกรรมพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้องนี่ฮะ สร้างกิจกรรมมากมายพี่น้องนะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ร้อนไหม ร้อนไหม อืมเหงื่อ หมดแล้วเหรอดูดิ เสียดายอ่ะ เออเขาคือตัวอะไรมีใครรู้ไหมอ่ะ แมว แมว แม่นางแมว เอานี้นางแววแล้วหนึ่งเออ แต่ตัวเขาน่ารักพี่เขาน่ารักนะอนิเมะสุดๆเลยและสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทับครับของเราหรือว่าเอ้ยได้ยินแล้วแบบอะไรทับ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 
เนี่ย มีกิจกรรมนะพี่น้อง
กดติดตามค่ะรู้เลย กดติดตามปุ๊บอันนี้บอกอ่ะ
โอ้นี่พี่น้อง
กดติดตามปุ๊บรู้เลยว่าโอ้นี่ช่องอะไร
กระต่ายใหญ่พี่น้องเอ๋ยนี่
เป็นช่องสัมภาษณ์ของวัยรุ่นชาวสยามนั่นเองแบบสวยหล่อเขาอยู่ในช่องทับทับกันนะเออ
วัยรุ่นสยามพี่น้อง
คนโสดดูได้นะคะคนมีคู่ก็ดูได้เป็นช่องสัมภาษณ์วัยรุ่นชาวสยามนั่นเองค่ะและสำหรับท่านไหนค่ะที่อยากกดติดตามช่องของเราสามารถมาสแกน
เนี่ย
คิว อาร์ Code ที่บอกตรงนี้ได้เลยจะได้รับสติกเกอร์ฟรีหรือว่าถ่ายรูปกับ backdrop ของ
ถ่ายรูปกับ backdrop ของเราได้ค่ะ แล้วก็ติดแฮชแท็กให้เราจะได้ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีเพื่อได้โอเลไปใช้ที่บ้านแบบฟรีนี่เลยมูลค่ารวมถึง
นี่ครับพี่น้อง ที่
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
พาพี่น้องบ่าวผู้ไทจะพา
ซุปเปอร์
พี่น้องขึ้นไป
เลยนะคะได้ทั้ง day แล้วก็ night ไปด้วย
สถานีรถไฟฟ้า
โอเลของเราก็มาแจก
บี ที เอส พี่น้องเลย
เดี๋ยวเจ็ดวันค่ะจะมีทีมงานของเราเนี่ยติดต่อกลับไปหาผู้โชคดี
ตอนนี้ก็ทางขึ้นไป รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับผม นี่พี่น้อง วันนี้คนไม่เยอะนะครับผมพี่น้องนะ